อ่ะไปเร็วๆค่ะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วอ่ะไปค่ะ อ่ะเดินเดินเดินไปเร็วเดินจะไปให้กงเร็วเดินไปให้กง อ่ะเดินเดินอ้าวอลิสไปให้ป๊าป๊าแกะปะถือไปให้ป๊าป๊าเร็วอลิสถือไปให้ป๊าป๊าเร็ว ไปไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านค่ะ เอากลับบ้านเร็วๆลูก นู่นกลับบ้านเร็วเอาไปให้ป๊าป๊าเปิดไป อ่ะกลับบ้านเร็วเดินไปเดินกลับบ้านไป อ่ะไปเร็วๆเหมือนมีเดินไปแล้วนะไป ไปเร็ว
ไปแล้ว
ไปเร็วๆสิอ่ะไปเดิน เดินค่ะ เดินค่ะ ไหวไหมไหวไหมถือไหวไหม อันนี้ถือไหวไหมคะ ไม่ไหวเหรอลูกอ่ะถือมาถือมา ค่อยๆถือมาค่ะค่อยๆถือมาเร็ว อ่ะค่อยๆถือมาค่ะ